สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟังสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอยก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า Resurrection เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ชีวิตของเธอดูสมบูรณ์แบบทุกอย่างทั้งหน้าที่การงานและครอบครัวจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อชายแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นมันก็เริ่มทำให้ชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนไปความลับในอดีตของเธอกำลังจะถูกเปิดเผยขึ้นแล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไงระทึกขนาดไหนผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่มาร์กาเร็ตหญิงสาวที่มีชีวิตที่แสน perfect อาชีพการงานมั่นคงเธอมีคู่นอนด้วยคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองแต่พวกเขาก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์จริงจังกันมากกว่าเรื่องทางกายมาร์กาเร็ตได้มีลูกสาวคนหนึ่งมีชื่อว่าแอบบี้กำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นชีวิตของมาร์กาเร็ตนั้นดำเนินไปเหมือนเดิมทุกวันจนกระทั่งวันหนึ่งก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นเมื่อแอบบี้นะครับได้ไปเจอฟันซี่หนึ่งในกระเป๋าเงินของตัวเองมันมาจากไหนไม่รู้เธอก็เลยเอามาให้แม่ดูมาร์กาเร็ตก็เป็นคนขี้ระแวงมากนะครับเธอก็บอกให้ลูกดูแลตัวเองให้ดีๆแล้วก็รีบทิ้งฟันซี่นั้นไปด้วยความไม่สบายใจแล้วคืนนั้นแอบบี้ก็ได้ไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนแล้วก็ดันเกิดอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลเธอต้องเย็บหลายเข็มนั่นยิ่งทำให้หัวอกคนเป็นแม่เป็นห่วงหนักเข้าไปอีกแล้ววันหนึ่งนะครับระหว่างการสัมมนามาร์กาเร็ตก็บังเอิญเหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งเข้ามันทำให้เธอเกิดหวาดกลัวจนหายใจไม่ออกเธอต้องลุกออกมาจากห้องแล้วรีบวิ่งมาหาลูกที่บ้านเพราะกลัวว่าลูกสาวจะไม่ปลอดภัยซึ่งแอบบี้ก็ได้แต่งงนะครับในพฤติกรรมแปลกๆของแม่มาร์กาเร็ตก็ร้องไห้อย่างหนักเกิดความระแวงถึงขนาดไม่ยอมให้ลูกสาวไปนอนที่บ้านเพื่อนอีกแล้วเธอระแวงแม้แต่เงาด้านหลังของผ้าม่านคิดว่ามีคนมาคอยแอบดูแล้วจู่ๆนะครับเตาอบมันก็ได้มีควันฟุ้งกระจายพอเธอเดินไปเปิดเตาอบดูก็เจอกับเด็กทารกที่โดนเผาจนไหม้เกรียมแล้วเธอก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้น มาร์กาเร็ตนั้นเครียดมากนะครับเอาแต่ส่งข้อความไปหาแอบบี้ชอบแอบดูลูกอยู่ที่หน้าประตูห้องทำให้ลูกสาวทั้งกลัวแล้วก็งงว่าแม่เป็นอะไรกันแน่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้พาแอบบี้ไปเลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วก็เห็นชายคนนั้นอีกครั้งเธอก็เลยค่อยๆเดินตามเขาไปนะครับจนเธอมั่นใจว่าชายคนนี้คือเดวิดสามีเก่าของเธอเธอก็เลยรีบกลับไปลากลูกสาวออกจากห้างทันทีแอบบี้ก็ได้วิ่งแต่ตามแม่ไปพอกลับมาถึงบ้านแอบบี้คิดว่าแม่บ้าไปแล้วเธอก็เลยโกรธแม่มากจนไม่ยอมคุยด้วย จากนั้นมาร์กาเร็ตก็ได้มานั่งสงบสติอารมณ์ในห้อง ซึ่งตอนนี้นะครับเราจะเห็นแผ่นหลังของเธอมีแต่รอยแผลที่น่ากลัว เธอเริ่มวิตกกังวลจนไม่สามารถประชุมงานได้ พอเธอมานั่งในสวนสาธารณะ เธอก็เห็นว่าเดวิดนั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้าม เธอก็เลยเดินตัดสินใจไปหาเขา แล้วก็บอกให้เขาออกไปซะ เดวิดกลับตอบว่าผมไม่รู้จักคุณ เธอก็เลยด่ากลับเข้าไปนะครับ จนเดวิดพูดขึ้นมาว่าเบนจามินยังอยู่ในท้องของผมเลย และคำพูดคำนี้นะครับยิ่งทำให้เธอสติแตกเข้าไปอีก เขาลุกขึ้นเรียกชื่อเธอ มาร์กาเร็ตก็เลยสวนกลับไปว่านี่ไงไหนว่าตอนแรกบอกว่าไม่รู้จักฉัน แล้วทำไมถึงเรียกชื่อฉันถูกล่ะ เดวิดก็บอกว่าก็คุณเป็นคนมาแนะนำตัวกับผมเอง แถมยังเล่าเรื่องของแอบบี้ให้ฟังด้วยจำไม่ได้เหรอจากนั้นเดวิดก็ได้ยิ้มแปลกๆ และจากคำพูดที่ดูเหมือนจะคุกคามลูกสาวของเธอ และก็รอยยิ้มอันนั้นนะครับ มันก็ได้ไปกระตุ้นความทรงจำแย่ๆของมาร์กาเร็ตเข้า เธอก็เลยตัดสินใจไปแจ้งตำรวจ และก็เล่าว่าเดวิดเป็นชายที่เธอเคยมีสัมพันธ์ด้วยเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อน ตอนนั้นเธออายุแค่ สิบเก้า ตำรวจก็เลยซักถามว่าเขาได้ทำร้ายเธอหรือเปล่า แต่ว่าเดวิดก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ แต่เธอรู้ว่าเขาอาจจะต้องทำแน่ๆ เธออยากให้ตำรวจมาคอยคุ้มกัน และก็แน่นอนว่าตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นอกจากจะบอกให้เธอระวังตัวเอง แล้วเย็นวันนั้นนะครับ มาร์กาเร็ตก็เลยติดระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านให้แน่นหนากว่าเดิม พร้อมกับเตรียมปืนเอาไว้ด้วย ต่อมามาร์กาเร็ตก็อยากระบายสิ่งที่อยู่ในใจของเธอนะครับ เธอก็เลยชวนเด็กฝึกงานมาคุยด้วย เธอเล่าปมในใจให้ฟังว่าตอนที่เธออายุ สิบแปดน่ะ เธอได้ตามพ่อกับแม่ที่เป็นนักชีววิทยาไปที่เกาะแห่งหนึ่ง ระหว่างที่อยู่ที่นั่นน่ะมันน่าเบื่อมาก จนเธอได้ไปเจอกับนักศึกษาที่ชื่อว่าเดวิด เขาหล่อมากและก็นิสัยดี แม้แต่พ่อกับแม่ของเธอก็ชอบเขามากเหมือนกัน แล้วพอผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ เธอก็ย้ายไปอยู่กับเดวิด แม้พ่อแม่จะไม่เห็นด้วย แต่เธอก็เชื่อเขาเพราะว่าความรักอ่ะ เธอยอมทำทุกอย่างที่เขาบอกโดยไม่สนใจที่จะตั้งคำถามเลย จนกระทั่งมันมากขึ้นเรื่อยๆ เขาขอให้เธอทำบางอย่าง โดยอ้างว่าเป็นความเมตตา ตอนแรกก็ขอให้ทำอาหาร หลังๆก็เริ่มห้ามใส่รองเท้า จนไปถึงทดสอบความอดทน สั่งให้เธอทำสมาธิ ให้อดอาหาร และต้องทำท่าทรมานต่างๆ พอเธอทำได้เขาก็จะชื่นชมและก็ให้กำลังใจ จนเธอไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ ขนาดเดวิดบอกว่าได้ยินเสียงพระเจ้า เธอก็เชื่อ เชื่อทุกอย่าง เรื่องไหนที่เธอทำไม่ได้ เขาก็จะให้เธอเอาบุหรี่จี้ตัวเองเป็นการลงโทษ แล้วพอพ่อแม่ไปจากเกาะ เธอยังอยู่กับเขาต่อ แล้วไม่นานเธอก็ได้ตั้งท้อง แต่ว่าเดวิดเนี่ยไม่อยากจะมีลูก เขาก็เลยไม่สนใจดูแล เธอก็เลยคลอดลูกเองบนเตียงแบบไม่มียาไม่มีหมอ และก็ตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่าเบนจามิน มาร์กาเร็ตนะครับเคยคิดว่าเธอคงไม่สามารถรักใครเท่าเดวิดได้แล้ว แต่กลายเป็นว่าเธอรักลูกได้มากกว่า ซึ่งเดวิดเองก็รู้เหมือนกัน จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้ให้เธอไปซื้อของในเมือง พอเธอกลับมาก็มีนิ้วมือสองนิ้ววางอยู่บนโต๊ะ เป็นนิ้วของเด็กทารก เดวิดบอกว่าเขาได้กินเบนจามินเข้าไปแล้ว เบนน่ะยังอยู่ในท้องของเขา มาร์กาเร็ตก็ช็อกมากนะครับที่ลูกตาย เธอไม่ยอมกินข้าวกินปลา เดวิดก็เอาแต่บอกว่าเบนน่ะไม่ได้ตายนะ เขายังอยู่ในท้องของผม เอาแต่ร้องไห้หาคุณ เขาพูดจนเธอเริ่มได้ยินเสียงของทารกร้องไห้จริงๆ มาร์กาเร็ตทรมานจากความรู้สึกผิดมากนะครับ เหมือนกับว่าถูกหลอกหลอนมาตลอดเวลา จนเธอต้องหนีมาอยู่ที่อเมริกา เพื่อจะได้ไม่เจอกับใครอีก พอเล่าจบเด็กฝึกงานก็ตกใจมากไม่อยากจะเชื่อ ทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ได้ขอตัวกลับบ้านไปก่อนจากนั้นนะครับ มาร์กาเร็ตก็ได้ตามดูเดวิด เขาไปดื่มกาแฟ เธอก็ตามไปในร้านด้วย เดวิดถามถึงแอบบี้ พูดเป็นเชิงว่าแอบบี้นิสัยเป็นยังไง คงไม่มีพรสวรรค์ด้านการขี่จักรยานละสิ เหมือนเป็นการบอกไกลๆนะครับว่าเขาตามดูลูกของเธอทุกฝีก้าว รู้ทุกอย่าง มาร์กาเร็ตก็เค้นถามว่าทำไมคุณถึงต้องมาที่นี่ เดวิดก็ตอบว่าเพราะเบนน่ะยังอยู่ในตัวของผม เขาถามหาแม่ แล้วก็คิดถึงแม่มากด้วย ผมทำให้เขามีชีวิตรอด มาร์กาเร็ตก็เลยด่าเขาไปว่าไอ้โรคจิตเขาก็ไม่ยอมหยุดนะครับ จนเธอถามว่าแล้วจะเอายังไงต่อ เดวิดก็บอกว่าเขาอ่ะต้องการความเมตตาจากเธออีกครั้ง เหมือนที่เคยปันหัวเธอในอดีต โดยสั่งว่าจากนี้ไปอ่ะห้ามเธอขับรถไปทำงาน ต้องเดินเท้าเปล่าเท่านั้น แต่ว่ามาร์กาเร็ตนะครับก็ยังยืนยันจะไม่ทำและจะฆ่าเขาซะด้วย เดวิดก็ข่มขู่ว่าถ้าฆ่าผมอ่ะก็เท่ากับฆ่าลูกในท้อง จากนั้นก็ได้ทิ้งกุญแจห้องไว้ให้ แล้วก็ขู่ทิ้งท้ายว่าถ้าไม่ทำตามจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับแอบบี้อีกแน่แล้วสุดท้ายนะครับ มาร์กาเร็ตก็กลัวมากจนต้องยอมเดินเท้าเปล่าจากบ้านมาถึงที่ทำงาน แอบบี้คิดว่าแม่ควรไปหาหมอได้แล้ว แต่เธอก็เอาแต่บอกว่าไม่เป็นไร และขอให้ลูกช่วยแม่ ด้วยการไม่คุยกับคนแปลกหน้า ระวังตัวให้มากกว่านี้ และก็โกหกว่าแม่ได้ไล่ผู้ชายคนหนึ่งออกจากงาน ชายคนนั้นมีชื่อว่าเดวิด เขาอาจจะโกรธแม่แล้วก็ทำตัวแปลกๆใส่พวกเราก็ได้แล้วตอนกลางคืน มาร์กาเร็ตก็ได้ตามดูเดวิดทุกฝีก้าว เมื่อเขาออกไปข้างนอกแล้ว เธอก็ได้เข้ามาในอพาร์ตเมนต์ ลองเข้าไปในห้องหมายเลขห้า เลขเดียวกับกุญแจที่เดวิดให้เอาไว้ ในห้องมีรูปของเธอแล้วก็ห่อพัสดุห่อชุดทารกเก่าๆอยู่ด้วย เธอหยิบมากอดแล้วก็ร้องไห้ และพอคนดูแลตึกเดินมาเห็นเขาก็ตะโกนไล่ จนมาร์กาเร็ตต้องรีบวิ่งหนีออกมาเธอคิดถึงลูกน้อยถึงขนาดเก็บเอาไปฝันเลยนะครับ ทั้งยังสั่งให้แอบบี้รายงานทุกชั่วโมงว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า ลูกสาวก็กลัวมากนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็ไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้น แล้วทุกคืน มาร์กาเร็ตก็จะเดินตามไปเรื่อยๆทุกที่ ไม่ว่าเดวิดจะเดินไปไหนหรือแวะไปดื่มที่ไหนก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอก็จินตนาการว่าได้ยิงหัวเขาจนตายไปแล้วพอมาร์กาเร็ตกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็เจอกับแอบบี้ที่ได้ชวนกิ๊กของเธอมาที่บ้านด้วย เพราะว่าอยากจะขอคำปรึกษา แต่ปรากฏว่ามาร์กาเร็ตโกรธมากที่เขามาที่บ้าน แล้วก็เอาแต่ย้ำว่าเธอดูแลปกป้องลูกจากอันตรายได้ เขาก็ยังงงว่าอันตรายจากอะไร เธอก็เลยเดือดจัดจนเขาไม่สามารถอยู่ต่อได้นะครับ แล้วพอเขาออกไปแล้ว เธอก็สั่งลูกว่าห้ามเปิดประตูต้อนรับใครทั้งนั้น ถ้าแม่ไม่ได้อยู่ด้วยตอนนี้เธอทำเหมือนว่าลูกเป็นนักโทษ และลูกก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีคนที่ทำงานที่โดนไล่ออกที่ชื่อว่าเดวิด เธอก็เลยสารภาพว่ามันมีคนตามทำร้ายพวกเราจริงๆ แต่ลูกสาวคิดไปว่าแม่สร้างเรื่องเพื่อจะกักขังเธอเท่านั้น ถ้าหากแม่ไม่เลิกเป็นแบบนี้ เธอจะหนีไปจากบ้านหลังนี้ซะ แล้วคืนนั้นนะครับ มาร์กาเร็ตก็ได้ตัดสินใจจะจ่อยิงเดวิด แต่เขาก็ดันพูดว่าถ้ายิงผมก็เท่ากับยิงลูกไปด้วยนะ เธอก็เลยมือสั่นจนโดนแย่งปืนไปได้ เดวิดกระชากเธอเอาหูแนบท้องให้ฟังเสียงของลูกชายร้อง แล้วเธอก็เริ่มหลอนไปเองว่าได้ยินเสียงเด็กจริงๆ เดวิดก็บิ้วใหญ่ว่าคุณน่ะเป็นแม่แบบไหน ทิ้งลูกได้ลงคอ เธอก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ กลัวแต่แอบบี้จะเป็นอันตรายก็ได้แค่ขู่เขา ทั้งที่ตัวเองก็กลัวเหมือนกัน เดวิดก็เลยสั่งให้เธอไปที่สวนสาธารณะ แล้วก็ให้ทำท่าทางแปลกๆที่เคยสั่งให้ทำมาก่อนในอดีตด้วย พอตอนเช้าแอบบี้ก็ได้เก็บข้าวของออกจากบ้านแล้วก็รีบหนีขึ้นแท็กซี่ มาร์กาเร็ตก็วิ่งตามไปนะครับ แต่ก็ไม่ทัน ตอนนั้นเองเธอก็เห็นกิ๊กของเธอน่ะมาแอบมอง เขาเป็นห่วงก็เลยตามมาดู แต่มาร์กาเร็ตก็กลับไล่ชกเขา ด่าไปสารพัด แล้วก็ไล่เขาให้ออกจากชีวิตไป พอกลับมาถึงบ้านเธอก็หมดสติเพราะว่าไม่ได้นอนมาหลายวันแล้ว แล้วพอฟื้นขึ้นมาอีกทีมันก็เป็นตอนดึก ลูกสาวก็ไม่ยอมรับสาย แล้วเธอก็ได้ออกไปทำท่าทางแปลกๆในสวนตามคำสั่งของเดวิดตอนเช้ามาทำงาน สภาพของเธอก็ดูไม่ได้เลย เดวิดก็บุกมาที่ทำงานด้วยนะครับ เขาแค่จะมาเยาะเย้ยและก็ตอกย้ำว่าเขารู้จักเธอดีที่สุด มองได้ทะลุปุโปร่ง ลูกสาวของเธอน่ะก็แค่เธอสร้างมาเป็นตัวแทนเบนเท่านั้น แล้วเขาก็ได้นัดให้เธอไปเจอกันที่โรงแรมตอนสี่ทุ่มแล้วมาร์กาเร็ตนะครับก็ได้กลับมาอัดคลิปให้แอบบี้บอกว่าดีใจแค่ไหนที่ได้มีลูก และเขียนจดหมายอธิบายทุกอย่างเอาไว้ จากนั้นเธอก็ได้ออกไปหาเดวิดตามนัด เดวิดเปิดประตูต้อนรับ พร้อมตั้งโต๊ะดินเนอร์เอาไว้รอแล้ว เขาพูดถึงอดีตอย่างน่าชื่นตาบาน บอกว่าคิดถึงเธอ ตอนนี้ลูกตื่นแล้ว อยากจะสัมผัสลูกหรือเปล่า มาร์กาเร็ตก็เอามือไปแตะที่ท้องของเขานะครับ และเขาก็พยายามพูดชักจูงให้เธอคล้อยตาม บอกว่าลูกจับมือเธอ ลูกพูดคุยด้วย ลูกต้องการคุณนะ มาร์กาเร็ตก็ดันเชื่อเขานะครับ เธอได้เอ่ยคำขอโทษที่เป็นแม่ที่ไม่ดี จากนั้นก็ร้องไห้อย่างหนักและโผล่เข้ากอดเดวิด ตอนนี้นะครับเธอเริ่มเตลิดไปกันใหญ่แล้ว เธอถามย้ำว่าเบนยังอยู่จริงหรือเปล่า เดวิดก็บอกว่าจริง เธอคิดว่าถ้าเขายังอยู่จริงอ่ะเขาก็ต้องกินข้าว ต้องได้รับการกอดและการดูแล อารมณ์ของเธอแปรปรวนอย่างหนัก แล้วก็คิดว่าจากนี้เธอไม่ต้องการเดวิดแล้ว เพราะเธอจะดูแลลูกเอง เธอก็เลยหยิบมีดที่ซ่อนเอาไว้นะครับมาเฉือนหูของเขา แต่เขาก็ปลดมีดจากมือของเธอได้เหมือนเดิมทั้งสองคนต่อสู้กัน จนมาร์กาเร็ตพลาดท่าโดนแทงที่หลัง แต่เธอก็ยังไม่ยอมหยุด แม้จะเจ็บมาก แต่ก็ไม่มีอะไรเจ็บเท่าบาดแผลที่อยู่ในใจอีกแล้ว เธอคลานเข้าไปหาเขา ดึงมีดออกจากหลังมาเฉือนเท้าของเขา ใช้สายไฟมัดมือของเขาไว้กับเตียง เดวิดพยายามเอาชีวิตรอดโดยการบอกว่าถ้าฆ่าผมก็เท่ากับฆ่าลูกนะ แต่ว่าเธอก็ไม่ฟังอะไรแล้วนะครับตอนนี้ เธอผ่าท้องของเขาสดๆจนเขาตายคาที่ คิดว่าตัวเองเห็นเด็กทารกน้อยนอนอยู่ตรงนั้น มาร์กาเร็ตควักทารกออกมาจากในท้อง ดีใจที่ช่วยลูกเอาไว้ได้ จากครั้งที่แล้วที่เธอทำไม่สำเร็จ เธอได้ยินเสียงลูกร้องแล้วก็นั่งปลอบลูกด้วยความรัก จนเช้าวันต่อมา แอบบี้กลับมาถึงบ้าน เขาเข้ามาอุ้มน้องชาย แอบบี้บอกว่าเธอไม่กลัวแม่อีกแล้ว เพราะแม่ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเธอ มาร์กาเร็ตก็ยิ้มนะครับ แต่แล้วรอยยิ้มก็ได้จางหายไป เธอค่อยๆฟื้นคืนสติกลับมาอยู่กับเหตุการณ์ปัจจุบัน ภาพครอบครัวสุขสันต์ที่เคยเห็นนั้น มันเป็นเพียงจินตนาการของเธอเอง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ ตัวหนังสะท้อนให้เห็นถึงคนที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรียกว่า toxic มากๆ มาร์กาเร็ตคือเหยื่อของผู้ชายคนหนึ่ง เขาใช้ความอ่อนแอและเดียงสาของเธอเป็นเครื่องมือ แม้เธอจะหนีออกมาได้แล้วถึง ยี่สิบสอง ปี แต่ปมในใจไม่เคยหายไปเลย จนเมื่อวันหนึ่ง เขากลับมาทำร้ายเธอโดยจี้ปมเดิมแบบตรงจุด เธอก็พยายามที่จะต่อสู้อีกครั้ง แต่คราวนี้เธอมีลูกสาวเป็นเดิมพันด้วย และเธอยอมให้ทุกอย่างซ้ำรอยแบบเดิมอีกไม่ได้แล้ว สุดท้ายเธอก็เลยต้องฆ่าคนที่สร้างบาดแผลให้ตายไป และคิดไปว่าเธอได้ช่วยลูกชายได้สำเร็จ นับว่าเป็นตอนจบที่ขมขื่นนะครับ แต่เราก็คงไม่สามารถตัดสินได้ว่ามาร์กาเร็ตผิดหรือว่าถูก หรือเธออาจจะมีทางเลือกอื่นอีกได้หรือเปล่า เพราะความสัมพันธ์เป็นพิษแบบนี้ ไม่ใช่ใครก็จะเดินออกมาได้ง่ายๆ แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเก้า คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ